สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ ที่อยู่หน้ากล้องตรงนั้นคือภาชนะที่ Sayrung จะเทน้ำมันก๊าซค่ะ นี่คือน้ำมันก๊าซที่เราจะใช้ในการนะคะ เป็น อี พี ภาคต่อ อี พี หก ของการลบคราบน้ำมันหยอดโซ่มอเตอร์ไซค์ที่เปื้อนกางเกงค่ะ ซึ่ง อี พี ห้า Sayrung ได้พิสูจน์แล้วว่าน้ำมันก๊าซพอที่จะช่วยลบคราบได้นะคะ ด้วยการใช้ cotton bud จุ่มแล้วก็ลองลบดูปรากฏว่า cotton bud มีรอยเปื้อนน้ำมันหยอดโซ่ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็จะเทน้ำมันก๊าซลงไปในภาชนะค่ะ แล้วเราก็จะแช่ เทน้ำมันก๊าซเพียวๆแบบไม่ผสมอะไรเลยนะคะ Sayrung ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะกัดกางเกงไอ้กัดพลาสติกไหมน่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอารอยเปื้อนเนี่ยลงไปแช่ค่ะ โอเค เนี่ยค่ะกำลังแช่อยู่เลยนะคะ โอเค เราเอา โอ้ ทุกคน มันกัดค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าน้ำมันก๊าซมันกัดพลาสติกค่ะทุกคน คราบน้ำมันก๊าซเปื้อนไอ้นี่เลยอ่ะ <laughs> ค่ะ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหม Sayrung กลับหน้ากล้องได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว Sayrung จะ เดี๋ยวนะคะ หาวิธีกลับหน้ากล้องให้ก่อน เอ่อ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเอางี้ดูอย่างนี้แล้วกันนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม Sayrung กำลังแช่รอยคราบน้ำมันเครื่อง น้ำมันโซ่ หยอดโซ่รถอะค่ะ ด้วยการแช่ เนี่ยค่ะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะแช่กี่นาทีนะคะ แต่ว่า Sayrung ก็คิดว่าน่าจะแช่เป็นครึ่งชั่วโมงเลยล่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้แล้วเดี๋ยว Sayrung กลับหน้ากล้องไปเจอกัน อี พี ถัดไปค่ะ